สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว ห้องราคาหกร้อยบาทนะครับ โรงแรม the chic ร้อยเอ็ดนี่นะครับ ดูบรรยากาศ อยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ มีสไลเดอร์ใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะพาลงไปดูมาดูห้อง ห้องขนาดใหญ่กว้างมาก แอร์เย็นห้องน้ำ นี่นะครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ น้ำอุ่น โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีตู้ ใส่เสื้อผ้า ตู้เย็น ที่เป่าผมประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ห้องเนาะ the chic ร้อยเอ็ด ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้า และบริเวณสระว่ายน้ำนะครับ ไปดูกันเลย มาครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่ ที่จะลงไปข้างล่างกันนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำ แล้วก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับทุกคน นี่สระว่ายน้ำข้างล่างนะครับ สระขนาดใหญ่ อันนี้บริเวณหน้าโรงแรมนะครับ the chic ร้อยเอ็ด มีร้านอาหาร มีบาร์เบียร์ด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ เด็กๆเล่นน้ำจนหนาวเลยนะครับนี่ นี่มีพายเรือคายักด้วย มีสไลเดอร์ใหญ่สามอันนะครับ นี่นะครับ บริเวณหน้าโรงแรม ดูนะครับทุกคน นี่นะครับ มีร้านอาหาร มีร้านนั่งดื่ม นี่นะครับ หน้าโรงแรม ราคาหกร้อยบาทนะครับ จะมีห้องฟิตเนสใหญ่อยู่ที่ชั้นสอง เดี๋ยวพาไปดูห้องฟิตเนสนะครับ อันนี้จะเป็นสระใหญ่น้ำลึก เมตรสี่สิบนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำลึกหนึ่งเมตร อันนี้จะน่าจะห้าสิบเซนนะครับ สระเด็กจะอยู่ตรงนี้ โอ้ดูดีนะครับ นี่ครับน้ำใสๆสไลเดอร์ ไป เดี๋ยวจะจะพาไปดูห้องฟิตเนสนะครับทุกคน หนาวไหมเด็กๆ ห้องฟิตเนสนะครับตรงนั้น ไป มีอาหารเช้าข้าวต้มนะครับ ชั้นสองกัน ข้างล่างลมหนาวเลยนะครับ ไป นี่นะครับห้องฟิตเนส ดูนะครับ โอ้ มีห้องฟิตเนสด้วย ที่ยกน้ำหนัก มีปั่นจักรยาน มีวิ่งจ็อกกิ้ง นี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
อืมไปออก
ดู
ไปอะไรเรื่อยมา ป้ามันทำยังไงมันถึงจะวิ่งได้เนี่ย
บริเวณข้างนอก เสียบปลั๊ก
ก็เสียแล้ว
เดี๋ยวนะครับดูก่อน
ไม่ได้ อืมอันอื่นปะ
โอ้ มีที่ออกกำลังกายเยอะอยู่ครับ มีดัมเบลด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ the chic จังหวัดร้อยเอ็ด ใครจะมาพัก
เดี๋ยวเช็ค
คืนละหกร้อยบาท โอเค มีอาหารเช้าข้าวต้ม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกคน บ๊ายบาย